ปรางกัญญ์ณรัณค่ะ ขึ้นเวทีคว้าไมค์ร้องเพลงผู้ชมขาในสภาพหน้าสดบอกเลยว่าโอ้โหคนชอบมากๆเลยค่ะต้องบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้คุณผู้ชมขาเลดี้ปรางค่ะหรือว่าปรางกัญญ์ณรัณนะคะได้มีโอกาสขึ้นร้องเพลงในงานอีเวนต์คริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะในสภาพที่เธอไม่ได้แต่งหน้าหน้าสดมาเลยแล้วก็ไม่ได้เซ็ตผมธรรมชาติมากๆจริงคุณผู้ชมขาหลังจากคลิปของเลดี้ปรางค่ะถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกโซเชียลนะคะแน่นอนว่ามีคนสนใจแล้วก็เข้าไปกดไลค์เฉียด 500,000 คนเลยทีเดียวค่ะแล้วหลายคนคุณผู้ชมบอกเลยว่าแห่ชื่นชมในความงดงามของเธอคือผิวเธอก็จะเป็นแบบว่าแก้มเลือดฝาดหน้าสดคือสวยมากไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยดงรอยดำเลยค่ะถึงแม้ไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยสวยยังไงก็คือสวยอย่างนั้นค่ะนอกจากนี้นะคะต้องบอกว่าน้ำเสียงของเธอเนี่ยก็สวยไม่แพ้ใบหน้าอีกด้วยร้องเพลงก็เพราะหน้าตาก็สวยหุ่นก็ดีโอ้โหไร้ที่ติจริงๆผู้หญิงคนนี้ค่ะจากนั้นนะคะเจ้าตัวเนี่ยมีการออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะว่าเนี่ยจริงๆหนูโอเคนะคะที่จะไปพบคนอื่นในหน้าสดแต่ว่าบางทีมันก็จะมีความง่วงนอนอยู่บ้างวันนั้นเนี่ยถือว่าโชคดีที่หนูเนี่ยนอนเต็มอิ่มเขินอ่ะมันกลายเป็นไวรัลไปเลยคลิปนั้นแต่นอกจากนั้นค่ะเธอบอกว่าเนี่ยหนูเองก็พยายามฟังด้วยว่าเราร้องดีไหมนะคลิปนั้นเนี่ยเพราะว่ามันจะถูกเผยแพร่ไปไกลมากก็ขอบคุณมากค่ะที่ชื่นชอบกดไลค์เยอะกว่าตอนที่หนูแต่งหน้าอีกเอ๊ะหรือว่าต่อไปนี้เนี่ยเราไปอีเวนต์เราจะไม่แต่งตัวก็คือหน้าสดไปเลยไม่แต่งแล้วไม่ใช่ไม่แต่งตัวขออภัยอ่ะไม่แต่งหน้าแล้วปล่อยหน้าสดไปเลย เธอก็ออกมาให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้ค่ะแปลว่าคุณผู้ชมคะเธอเนี่ยหน้าดูแลดีมากๆจริงๆนะคะหน้าสดก็รอดแต่งหน้าก็สวยจริงๆค่ะสำหรับคนนี้ต้องยกให้เธอจริงๆค่ะ